รีวิวร้านขนมไทยโบราณที่ดังอยู่ในโซเชียล นี่คือร้านทองงามอยู่ถนนนางงาม ย่านเมืองเก่าสงขลาเธอ ร้านก็ตกแต่งสวยน่ารักแนวโบราณโบราณแบบศิลปะสมัยใหม่ และนี่ก็คือ signature ของทางร้าน เค้กรวมมิตรลอดช่อง แล้วก็มีเค้กขนมไทยๆ เค้กมันม่วง ตะโก้ จัดไว้อย่างสวยเลยเธอ ลูกชุบใช่ไหม ขนมหม้อแกง สังขยาใบเตย อู้ยเยอะแยะมากมาย ราคาก็อย่างต่ำก็ 20 บาท หรือไม่ก็แบบจัดเป็นชุดก็มี มาดูใกล้ๆอีกนิดนึง ขนมที่ขายดีก็จะอยู่ข้างนอก ขนมสัมปันนีเธอ แล้วนี่มันก็เกือบจะไม่ใช่ขนมนะเธอ มันเป็นเขาเรียกว่าขนมช่อม่วง แต่ไส้มันเป็นไก่ แล้วก็มาแล้วมาแล้ว นี่เลย signature ของร้าน เค้กลอดช่อง ช่อม่วง นี่ค่ะ ถ้าเราซื้อเยอะๆ เขาก็จะจัดชั้นแบบนี้มาให้ เก๋ๆเนาะ นี่ขนมลูกจันทร์ ผกากรองเธอแบบนี้ สัมปันนี เห็นไหมหากินยากมากๆเลย แล้วก็เป็นช่อม่วง ข้างในเป็นไส้ไก่ผัดนะเธอ ดูชัดๆอันนี้ เป็นเค้กลอดช่อง ราดด้วยน้ำกะทิหอมหอมหอมควันเทียนอ่ะเธอ แล้วเราสั่งชาเขียวร้อน มันต้องคู่กันใช่ไหม ชิมดูสินี่ก็คือผักกากรองเธอ ขนมผักกากรองเราก็เพิ่งเคยกิน หอมควันเทียนด้วย แล้วก็อันนี้ก็คือขนมสัมปันนี อันนี้เราชอบมากเลย นี่ขนมลูกจันทร์เหมือนมากเธอ เธอเคยเห็นไหมต้นจันทร์แล้วก็ลูกมันเป็นแบบนี้เลยแหละ แต่มันจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะของจริงอ่ะนะ ฟินมากเลยเธอ และเธอรู้ไหม ร้านตรงข้ามก็เป็นร้านที่ขายขนมหวาน ออกแนวของฝากของที่ระลึก บ้านขนมไทย200,000เยอะเลย แต่เขาก็มีออกเป็นแนวกาแฟสดด้วยนะเธอ ใครที่มีโอกาสไปเที่ยวสงขลา อย่าลืมไปเที่ยวย่านเมืองเก่าสงขลานะเธอ ครบถ้วนบรรยากาศ ถ้าสะดวกแนะนำให้มาเที่ยววันธรรมดา เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดคนเยอะมากเธอ แล้วพบกันคลิปหน้านะเธอ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม แล้วคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวกันอีกคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะเธอ บ๊ายบาย